ใจชอบนะพ่อ8118บางอย่าชอบเหมือนกันเลยนะครับบางดำนะอย่าชอบเหมือนกันเลยเดี๋ยวมัน พากันชิบหายวายวอดเนี่ย พูดเล่นพูดเล่น เนี่ยผมย้ำเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดู ผมมั่นใจว่างวดนี้มี6แน่นอน6ที่1 8เป็นตัวรอง ถ้าพี่ๆคนไหนมีตัววิ่งแม่นๆนะครับ ลองเอามาจับ กับของผม แล้วก็ลองซื้อดูนะครับท่านอาจจะถูก งวดก่อนนู้นผมก็พูดแบบนี้แหละผมจำได้ที่ผมบอกว่าผมมั่นใจว่ามี5แน่นอนนะ มี5แน่นอนนะ ถ้าใครมีตัวเด่นนะเอามาจับใส่กับผม ผมเห็นตอนนั้นมีคนเม้นอยู่นะฮะ5005เขาเอาเลข0มาใส่แล้วเขาก็ถูกเขาก็ได้จริงๆ ผมไม่ได้อวดอุตรินะฮะผมไม่ได้อวดอุตรินะครับแต่ผมมั่นใจของผมว่า มี6แน่นอน69เปล่าคะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะฮะ ที่สำคัญนะครับ กองสลาก ไม่มีเลขดับ กองสลากไม่มีเลขดับนะฮะ60ครับผม60น่ะผมคิดว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ ไม่น่าจะอั้น แต่ไอ้61กับ81เนี่ย น่าจะอั้น มีหลายคนแล้วเขาทักมาบอกผมอะที่เขาอยู่ในไอ้ วงการหวยอะอยู่กับ พวกเจ้ามืออะที่เขาพูดกันน่ะ งวดนี้61กับ81อะมีแววอั้น ครับผม เราก็มา พูดคุยกันนะฮะ ผมก็ รอดูเม้นต์เหมือนกันจริงแล้ว สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมแม่น กว่าทุกอาจารย์เลยซ้ำบางคนนี่ถูก 6-7 งวดซ้อนนะผมรู้นะ นั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกถ้าสมมุติว่ามันอั้น หาซื้อไม่ได้ ไอ้ตัวแทนของผมอะ ผมก็จะซื้อ40 40กับ41แค่นี้เลยฮะ40กับ41ไอ้สองตัวนี้ผม เชื่อว่า ไม่อั้นหรอก ไม่อั้น แล้วก็ อีกอย่างที่ผมจะบอกนะครับถ้าสมมุติว่า งวดที่จะถึงเนี้ย ถ้าของผมมันหลุดอะ ถ้าของผมมันหลุดอะ ผมจะขอพักสัก1 งวด หรือว่า2 งวดก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมานี่ผม เบื่อครับแบบ เวลาวางแล้วเลขมันอั้นเนี่ยอั้นแล้วมันก็ คนที่ตามผมจริงๆอ่ะ น่าจะรู้นะเลขของผมอ่ะมันจะเฉียดแต้มเฉียดแต้มอยู่ตลอดเงี้ยเฉียดแต้มเฉียดแต้มอยู่เงี้ย ถ้าไม่เฉียดแต้มมันก็จะมาเป็นคู่โต๊ดอย่างเงี้ย ถ้าไม่มาเป็นคู่โต๊ดมันก็จะ ไปออก ออมสินอย่างเงี้ยแต่ส่วนน้อยครับที่มันจะออกออมสินส่วนใหญ่เลยมันจะเฉียดแต้มหนึ่งเลขที่ผมวางไว้อะ ส่วนใหญ่มันจะเฉียดแต้มเฉียดแต้มเนี่ยคือผมเบื่อนะครับผมไม่อยากจะฝืนดวง เพจปลอมมันเยอะนะฮะ บางคนถาม เพจปลอมเรื่องของเพจปลอมนี้เราไป ทำอะไรไม่ได้นะ ไม่รู้มันจะ ปลอม อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไอคนที่ไม่รู้เนี่ย มาด่าผมชิบหายเลยด่าเต็มไปหมดเลย ผมลืมเล่าให้ฟัง คืนไหนว่าผมจำไม่ได้แล้วแต่เมื่อไม่นานนี่แหละ ผมฝันว่า ไอ ไม่รู้มีใครมาบอกผมว่าจำไม่ได้อะนะ มาบอกเป็นตัวเลขเลย แต่ปกติผมเป็นคนฝันไม่แม่นนะฮะ ฝันว่ามีคนมาบอกรู้สึกว่าจะเป็น เด็กผู้หญิงด้วยซ้ำ บอกว่าเลขมันออก260 260ฮะ อันนี้คือเลขฝันนะฮะ260มันตรงกับที่ผมวางไว้ครับผมวางไว้มันมี60อยู่ ผมก็เกือบลืมไป ใช่ครับ พี่ไอซ์พฤษภาคม260ครับ ผมฝันฮะ สุชาดา ไว้สาธุชอบมากค่ะ60ก็ช่วยกันภาวนาแล้วกันฮะเพราะผมคิดว่าไอ้60นี่แหละมันจะไม่อั้น ไอ้60